ครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์นอตตี้วิบวับนอนนอกนะครับ เจ้าของเพจอ.น็อตศิษย์ปู่ใหญ่ เพจจริงผู้ติดตาม 411,000 คนนะครับ เพจปลอมนะครับ ผู้ติดตาม 100,000 มันขึ้นแรก ไปกดยกเลิกติดตามซะนะครับ แล้วก็อาจารย์จะส่วนมากจะเล่นเพจนี้นะครับ อ.น็อตศิษย์ปู่ใหญ่ แล้วก็ตำหนักปู่ใหญ่ อ.น็อตพาเที่ยวนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ให้ด้วย โทษทีอาจารย์ลืมตั้งแคปชั่นนะครับ ก็วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดเรื่องรัฐบาลไทยงวดประจำนี่แหละ 7 กรกฎานะครับ เร็วๆ นะครับ ใครเข้ามาก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ อาจารย์กำลังแชร์นะ แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดเพลงแบบเท่ๆ อีกแน่อาจารย์ <laughs> ได้ครับ อันนี้เพลงใหม่เฮียเพชรนะครับ น้องก็ฝากด้วยนะครับ เฮียเพชรแต่งให้บอสโจนะฮะ พี่ราเมง 35 ดวงขอบคุณนะครับ ครับ งวดนี้ไม่พลาดแน่นอน งวดนี้จะปล่อยให้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน กลัวมันไปชนเลขดัง กลัวมันอั้นนะครับเนาะ จบแบบเท่ๆ นะครับ เพลงใหม่นะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ว่าเฮียเพชรเป็นคนแต่งนะครับ ก็ฝากไปฟังด้วยแล้วกันนะครับ หล่อแท้ สวัสดีด้วย แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะบอกแนวทางให้ไปซื้อลอตเตอรี่สักนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่พูดนานนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ใกล้วัน มันยังไม่ใกล้วัน บอกเลยว่างวดนี้เม็ดเดียวผมมั่นใจ แป๊บหนึ่งนะ ผมเปิดเลขให้ก่อน ผมกำลังหาเลขเม่นให้นะ อ่ะ ฝากแชร์ด้วย อ่ะ ยอดแชร์เพิ่งจะ 800 กว่าแชร์นะครับทุกคน อยากได้บุญนะครับ ขอคนละแชร์ให้อาจารย์ได้ไหม เพื่อให้คนลำบากอยู่ได้ดูคลิปนี้ อาจารย์ขอคนละแชร์ก็พอ เอา ให้กันหน่อยเด้อ แชร์ได้ก็แชร์ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ พี่บูเดี๋ยวเราจะลงเลยเหรอ วันนี้ให้เม็ดเดียวไปก่อนเนาะ พี่บูชุดเต็มยังไม่ให้แล้วกัน อ่ะ วันนี้รัฐบาลไทยนะครับ พร้อมหรือยัง ใครแชร์แล้วอ่ะ ใครแชร์แล้วพิมพ์ว่าแชร์แล้วมา ใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับ หรือว่าพิมพ์เข้ากลุ่ม เพจเด้งแชทไปก็ไปอ่านรายละเอียดเอาแล้วกันนะครับ ขอโทษไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ก็คือตอนแรกจะได้เดินทางไปที่ถ้ำนาคีนะครับ ก็ถ้ำนาคีประกาศปิด เนื่องจากไกด์แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ ติดโควิดนะครับ ก็เลยประกาศปิด ปีที่แล้วกลับจากตำหนักปู่ใหญ่ ขอปู่ได้มา 300,000 ขายที่ได้ปลดหนี้เลยครับ โอ้โห ยินดีด้วยครับพี่ ใครอยากมาเที่ยวสำนัก อ.น็อตนะครับ เปิดปกตินะครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครึ่งนั่นแหละ ก็คือตำหนักเนี่ย ก็เปิดปกตินะครับ ไม่ต้องมีใบฉีดวัคซีนอะไรมาได้เลยนะครับ ถ้าไม่เป็นโควิด คิดว่าไม่เป็นก็มา นะครับ เปิดให้เข้าชมงบประมาณการก่อสร้างมากกว่า 20 ล้านบาทนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสามัคคีนะครับ ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้ามากาฬสินธุ์ให้พิมพ์ว่าตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตมันจะขึ้นเลยนะครับ มาเที่ยวได้เด้อนะครับ จริงๆว่าจะไปถ้ำนาคีวันที่ 15 เนี่ย แต่เขาประกาศปิด เขาเปิดวันที่ 17 ฉะนั้นที่ถ้ำนาคียกเลิกนะครับ แต่อาจารย์มีช่วงประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 อย่างเงี้ย อาจารย์จะเข้าคำชะโนดนะครับ ใครที่อยู่ที่คำชะโนดก็ไปรอเจออาจารย์ได้ที่นั่นนะครับ ที่คำชะโนดเด้อ ขอบคุณเนสกาแฟ ป้า ขอบคุณเนสดาว 100 ดวงครับ ขอบคุณนะครับ เนี่ยครับ เจ้าแม่หวยลาวตัวจริงเหมือนกันครับ เนสกาแฟศรีนคร วันนี้มีนักร้องดังมาดูเราด้วยนะครับ ขอบคุณเนสกาแฟด้วยนะครับ ให้ดาวมา 100 ดวง รอเม็ดเดียวไวๆ ออ <laughs> เนสได้ตัวไหนเนส เนสได้ตัวไหนนะครับ ไม่กลัวอะไรนะ กลัวเลขอั้น กลัวเลขมันไปอั้นนะครับ ย่านมันไปซ้นกันแหละ ย่านมันอั้นอย่างเดียว อ่ะ ได้ตัวไหน เนสได้ตัวไหน คอมเมนต์มาหน่อย <laughs> อย่าเข้ากลุ่ม อย่าเข้ากลุ่ม
มาเปิดแอร์ฮะ
ไหน เนสได้ตัวไหน แล้วก็เจ๊นุกด้วยนะครับ กลัวไปชนแล้วกลัวมันอั้น อ่ะ วันนี้เลขวิ่งนะครับ อาจารย์ฟันงวดวันที่ 17 กุมภา 2565 เลขวิ่งอาจารย์ฟันที่เนสกาแฟได้บอกว่า 248 อัดหนักๆ อาจารย์นะครับ ชนใครไหมนะครับ เลขแม่นลิน โอ้ คนละตัวเนาะ เลขเนสกาแฟนะครับ ได้ 248 นะครับ ขอบคุณดาวอีก 145 ดวงนะครับ ขอบคุณนะครับ วลินทร์เนาะ อาจารย์ได้จากเพจกับ YouTube นี่เยอะมากเลยนะครับ เลขเนสกาแฟได้เนี่ยครับ 248 นะครับ 248 248 FC ออน็อต สวัสดีพี่ท็อปครับ อ่ะ อย่างน้อยเราก็ไม่ชนกันแล้วไม่หนึ่งนะครับ งวดก่อนนี่ไม่ไหว งวดก่อนนี่ส้นกันครับ จนสิ จนว่าซื้อเลข เอางวดก่อนได้ไปซื้อ 80 เว้าแบบปึกๆ เลย มืองวดก่อนไปซื้อ 80 ถืกเสย ต้องใช้คำว่าถืกเสย เพราะว่าอยากซื้อ 87 แต่มันชนกันเยอะ ฝันเห็นอาจารย์นะครับ อาจารย์อายุ 28 ย่าง 29 นะครับ สวัสดีคนดู 4,000 นะครับ ก็ถือว่าโอเค ผมลืมตั้งแคปชั่นนะ ฟันเลขวิ่งวันที่ 17 กุมภานะครับ อาจารย์ฟันวิ่งที่ 1 นะ อ๋อ หายดีแล้วเนาะ ก็ดีขึ้นแล้วครับ อาจารย์ฟันวิ่ง 1 นะครับ ขอบคุณดาวอีก 50 ดวงนะครับ อาจารย์ฟันวิ่ง 1 วิ่งรูด 1 นะครับ วิ่ง 1 รอง 7 นั่นแหละ วิ่ง 1 รอง 7 แต่ว่าฟันไปที่ 1 นะครับ อาจารย์ชอบ 1 วันนี้ ชอบ 1 นะ 1 กับ 7 ชอบ 2 ตัว แต่ว่าฟัน 1 แล้วกัน ฟัน 1 ก็ได้ 7 ก็ได้ ได้หมดอะ ฟัน 1 ก็ได้ 7 ก็ได้ ก็เลือกเอานะครับ แต่ฟันวิ่งรูด 1 นะครับ ก็พิมพ์มาว่ารัฐบาลไทยฟันวิ่ง 1 มาให้อาจารย์หน่อยนะครับ ฟันวิ่ง 1 มาให้อาจารย์หน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้ยังไม่ปล่อยชุดเต็ม จะปล่อยแค่ชุดเม็ดเดียวไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับ สวัสดีคนดู 4,600 นะครับ เทหน้าตักไหมคะ 1 เทเลยครับ หน้าตักเลย อ่ะ วิ่ง 1 นี้เทหน้าตักเลย 1 กับ 7 ผมว่าอ่านมาทั้งคู่ อาจารย์หายดีแล้วเหรอ ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อาจารย์ไปขึ้นถ้ำนาคาได้เฉยเลย 6 ชั่วโมงอ่ะ กับการเดินขึ้นถ้ำ ไม่รู้ขึ้นไปได้ไง แต่พอขึ้นไปข้างบนแล้วหายเหนื่อยเหมือนที่ทุกคนเขาบอกนั่นแหละ ตอนเดินมันท้ออยู่ช่วงแรกๆ อาจารย์ฟันที่ 137 อ่ะ แคปเลยนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ แคปนะครับ แคปนะ แชร์ให้ด้วยครับ ใครยังไม่แชร์ ขอบคุณนะครับ อาจารย์แบงค์มาลีนะครับ ดาว 200 ดวงนะครับ ชุดฟันนะครับ 1 มาส่งกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ อแบงค์มาลีด้วยนะครับผม ชุดฟัน 17 กุมภา 2565 ฟันวิ่ง 1 นะครับ ฟันวิ่ง 1 นะครับ เม็ดเดียวฟัน 137 เราไปตัดเลย 17 13 73 นะครับ 17 13 73 ฟันเม็ดเดียวที่ 17 วงกลมไว้ พวกนี้ก็ติดไว้แล้วกันเนี่ย ตัวเน้นคือวงกลมให้แล้ว คือเม็ดเดียวคือเน้นๆ 17 ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ หวยก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่รู้ว่ามันออกตัวไหนนะครับ การเล่น ถ้าถามว่าบนหรือล่าง ซื้อบนล่างเลยครับ เพราะเลขมันน้อยตัวนะครับ เลขมันไม่ได้เยอะตัวนะครับ อย่าไปเสียดาย เพราะว่าบางครั้งอ่ะ มันอาจจะออกบนหรือออกล่างก็ได้ เราซื้อแต่บน บางทีมันไปออกล่างเงี้ย เราเสียใจนะ แค่ยอมเสียเงินไม่อีกกี่บาทเอง เพราะว่าเราได้ซื้อหวยแล้ว ถ้าคิดเสียดายเงินเราไม่ต้องซื้อหวยตั้งแต่แรก แต่ถ้าเราได้เล่นแล้วเราก็เล่นให้มันสุด ดักให้มันอยู่ เอาได้ค่าปลาทู ถ้าคิดจะเล่นนะ เอาอย่างนั้นแล้วกัน แคปหรือยัง แคปแล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะ ตรงกับแพนครับ 137 อ่ะ นะครับ เน้นที่ 17 นะครับ อัดที่ 17 1 กับ 7 นี่วิ่งได้ตัวไหนก็ได้ 17 13 73 เนี่ยนะ เดี๋ยวชุดเต็มกับธูปปู่ ผมจะมาไลฟ์สดให้อีกครั้งวันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 เวลา 3 ทุ่ม เราเจอกัน วันนั้นจะมีขอขมากรรมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เอาให้ดู ให้ไปหาลอตเตอรี่เฉยๆ นะครับ เนาะ ให้ไปหาลอตเตอรี่ซื่อๆ เด้อมื้อนี้นะครับ ให้ไปหาลอตเตอรี่ซื่อๆ มื้อนี้ 173 137 นะครับ อ่ะ แคปหรือยัง ฝากแชร์ด้วยนะครับเนาะ อย่าดูเฉยๆ ใครอยากเข้ากลุ่มก็พิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มมา ใครอยากเข้ากลุ่มก็พิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มมาครับ ใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มมานะครับ เพจเด้งแชทไปแอดเพื่อน โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทร ไม่ต้องรอแอดมินตอบ ได้เข้าห้องครับ เดี๋ยวคืนนี้ไล่ดึงให้หมดเลย ชอบไหม 17 พากันชอบไหม อ่ะ โอเคแล้วเนาะ ส่วนธูปปู่นะ ธูปปู่ ผมจุดวันที่ 16 แล้วกันนะครับ ไปดูธูปปู่อีกทีว่ามันชนกันไหม เหมือนงวดก่อน